สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast อี พี ที่ สี่สิบแปด วันนี้ Day ยี่สิบเอ็ด แล้วครับ เราผ่านกันมาหนึ่งในสามของเป้าหมายกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่น่ายินดีมากๆครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Day ยี่สิบเอ็ด ของ No Fap Challenge นะครับ ใครที่ลุยกันมาตั้งแต่ Day หนึ่ง รอบใหม่เนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับ ผ่านมาสามสัปดาห์แล้วสามสัปดาห์ไม่ง่ายเลยนะ ตัวผมเองก็ยังรู้สึกว่าไม่ง่ายในแต่ละสัปดาห์ของผมเนี่ยผมไม่เคยรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นเลยนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ แต่อย่างน้อยอ่ะหนึ่งก็คือมันมีความรู้สึกสำหรับผมนะ ผมยังมีความรู้สึกอยากจะดูหนังโป๊อยู่บ้างนะครับ แต่มันก็ยังมีความรู้สึกเขาเรียกอะไร มันก็ยังจัดการความรู้สึกได้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งวันนี้อย่างที่ผมบอกไปครับว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันถึงไม่เคยง่ายขึ้นเลยวะ ไม่ใช่ไม่เคยง่ายขึ้นสิ มันเขาเรียกอะไรความรู้สึกอยากดูมันยังคงวนกลับมาเรื่อยๆเลยวะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นวะ ผมก็เลย จะเอาเรื่องนี้มาคุยกันวันนี้นะครับ เรื่องของการที่เฮ้ยบางครั้งเนี่ยเราตัดสินใจแล้วจะเลิกดูหนังโป๊แต่เราก็เลิกได้แป๊บหนึ่งอาจจะเลิกได้สามวันห้าวันเจ็ดวันแล้วก็กลับมาดูใหม่แล้วก็ติดไปอีกประมาณ สองสาม วันแล้วก็เฮ้ยจะเลิกดูหนังโป๊แล้วก็เลิกไปได้อีกประมาณอาทิตย์นึงสองอาทิตย์แล้วก็กลับมาดูใหม่แล้วก็เฮ้ยจะเลิกดูหนังโป๊แล้วก็หายไปอีกประมาณห้าวันสิบวันแล้วก็กลับมาดูใหม่วนแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็น circle นะครับพอดีผมไปเจอคลิปหนึ่งน่าจะใน YouTube หรือ TikTok ผมจำไม่ได้แล้ววันนี้ผมฟังเยอะมากนะครับเขาก็พูดถึงเรื่องนี้แหละเรื่องของการกลับไปใช้หนังโป๊อีกครั้งหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจผมเองก็เคยอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะครับแล้วผมอยากจะบอกว่ามันโคตรรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆนะครับมันรู้สึกแย่จนจนอยากจะเลิกไอ้ challenge บ้าๆนี้เลยนะครับมันรู้สึกเลยว่าเชี่ยแม่งไม่ต้องไม่ต้องเลิกดูก็ได้หนังโป๊อะแค่ดูในปริมาณที่น้อยลงกว่าเดิมก็ได้มั้งอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งก็ไม่ผิดนะครับคิดอย่างนั้นก็ไม่ผิดแต่ว่ามันก็มันก็ยังเป็นบ่อเกิดในหลายๆอย่างที่ไม่ดีของชีวิตอยู่ดีนะครับในการที่เราจะยังดูหนังโป๊อยู่เนาะก็เลยเอาเรื่องนี้มาคุยกันดีกว่านะครับว่าอันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าผมแชร์จากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็แชร์จากที่ได้เรียนรู้มานะครับไม่มีถูกไม่มีผิดแต่ละคนเนี่ยก็คงจะมีวิธีรับมือที่แตกต่างกันมีกระบวนการการเรียนรู้ในเส้นทางของตัวเองเนี่ยแตกต่างกันอย่างผมเองเนี่ยผมเรียนรู้มาสี่สิบสอง อี พี ถูกไหมสี่สิบ สี่สิบกว่า อี พี อ่ะกว่าจะรู้สึกว่าสามารถจัดการตัวเองได้ดีขึ้นถูกไหมสี่สิบกว่า อี พี มันคือสี่สิบกว่าวันก็ประมาณเดือนครึ่งเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนก็จะมีเวที่แตกต่างกันอ๋อผมผมลืมบอกค่ะไอเดือนครึ่งของผมเนี่ยผมไม่นับวันก่อนหน้านั้นที่ผมทำนะเช่นก็คือผมตัดสินใจจะเลิกดูหนังโป๊มาตั้งแต่แบบก่อนหน้าจะเริ่มทำพอดแคสต์นี้อีกอะแล้วมันก็ยังแบบจะเขาเรียกอะไรเลิกเลิกแล้วก็กลับมาดูเลิกแล้วกลับมาดูอย่างเงี้ยวนมาวนไปตั้งหลายเดือนนะกว่าจะเริ่มทำพอดแคสต์เพราะฉะนั้นเนี่ยผมติดหล่มเนี่ยมาหลายเดือนมากนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมรับมือกับมันได้ดีขึ้นนะครับไม่ได้บอกว่าผมรับมือกับมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าอย่างที่บอกมันยังมีความรู้สึกว่าอยากจะดูอยู่บางวันก็อยากจะดูมากๆจนต้องหาอะไรมา interrupt ความรู้สึกอะไร interrupt คืออะไรวะคือคือ ขัดความรู้สึกอะเช่นอยากดูมากๆเลยออกไปเดินเล่นดีกว่าออกไปว่ายน้ำดีกว่าออกไปวิ่งดีกว่าอะไรแบบนี้ interrupt มัน นะครับก็เลยเอาเรื่องนี้มาคุยกันดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับเวลาที่ ผมกลับมาใช้หนังโป๊เนี่ย ผมบอกเลยครับว่าผมรู้สึกผิดมากผมรู้สึกแย่กับตัวเองมากนะครับช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แย่มากครับยิ่งยิ่งเราใช้ต่อเนื่องกันเช่นเราหยุดดูหนังโป๊ไปได้สักเจ็ดวันสิบห้าวันแล้วแล้วเรากลับมาดูหนังโป๊อ่ะวันแรกยังไม่ค่อยเท่าไหร่ยังรู้สึกว่าโอเควันแรกวันที่สองวันที่สามวันที่สี่แม่งเริ่มแย่แล้วแต่พอเริ่มเป็นอาทิตย์อ่ะเริ่มเป็นสองอาทิตย์อ่ะมันจะรู้สึกแย่กับตัวเองโคตรโคตรเลยมันรู้สึกแย่แบบรู้ไม่ใช่แค่รู้สึกแย่มันรู้สึกเหี้ยเลยอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกเลยครับที่ผมอยากจะ เรียกว่าเป็นการแบ่งปันแล้วกันนะครับถ้าจะรับมือกับภาวะนี้นะครับอย่างแรกที่ต้องทำคือยอมรับก่อนว่าเราอ่อนแอ ยอมรับก่อนว่าเราอ่อนแอเพราะอะไรครับสมมุติว่าวันนี้คุณอายุยี่สิบห้าปีแล้วคุณเริ่มดูหนังโป๊ครั้งแรกตอนมสาม อ่าผมเนี่ยเริ่มดูหนังโป๊ครั้งแรกตอนมสองก็คือเพื่อนเปิดให้ดู นะครับมสองมสองมันคือสิบสี่ อายุสิบสี่จนถึงอายุยี่สิบห้าสมมุติว่าปัจจุบันปัจจุบันนี้ผมอายุยี่สิบเจ็ด นะครับผมเริ่มดูหนังโป๊ครั้งแรกตอนอายุสิบสี่ สิบสี่หรือสิบสามเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้แล้ว มันราวๆสิบสามถึงสิบสี่ปีเลยนะผมใช้เวลาสิบสามถึงสิบสี่ปีหนึ่งรอบนักษัตรอะครับสิบสองปีกับอีก สองสาม ปีถูกไหม สิบสาม สิบสี่ ปีในการดูหนังโป๊มาตลอดอะ แล้วคุณคิดว่าผมจะเลิกได้ง่ายๆไหม นะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจเลยคือเราอยู่กับมันมานานมากมันมันเป็นเหมือนกับ มันเป็นเหมือนเงาตามตัวเรามาหลายสิบปีนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าใครอายุมากกว่าผมแล้วเริ่มดูตั้งแต่แบบว่าสมัยก่อนแล้วมันก็จะมีพวกแบบว่าสื่อที่เป็นนิตยสารหรืออะไรเงี้ยคือถ้าใครเริ่มดูมาตั้งแต่ก่อนนั้นนะสมมติว่าคุณอายุสี่สิบสมมตินั้นแล้วคุณฟังคลิปนี้อยู่อ่ะสี่สิบอาจจะเยอะไปสักสามสิบห้าแล้วคุณเริ่มดูตอนสิบห้านั่นแปลว่าคุณดูมายี่สิบปีมันเป็นไปได้ยากมากที่คุณจะแบบเดือนแรกปุ๊บทำได้แบบ perfect เลยเป็นไปได้ยากมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกคือการให้อภัยตัวเองก่อน เข้าใจตัวเองและให้อภัยตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเราพลาดได้นะสมมุติว่าคุณทำมาเจ็ดวันแล้วแล้ววันที่แปดคุณพลาด คุณให้อภัยตัวเองก่อนเพราะเมื่อไหร่ที่คุณยังไม่ยอมให้อภัยตัวเองของวันที่แปด วันที่เก้ามันจะตามมาวันที่สิบมันจะตามมาเพราะอะไรรู้ไหมพอเรื่องมันยังไม่เคลียร์ ถ้าเกิดว่าคุณพลาดสมมุติว่าวันที่แปดคุณพลาดตอนสองทุ่ม คุณพลาดตอนสองทุ่มปุ๊บคุณทำอะไรเสร็จกิจตอนสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งนั่งคุยกับตัวเองเลยเออกูพลาดว่ะเออกูขอโทษจริงๆว่ะกูพลาดว่ะอันนี้คุยกับตัวเองนะเออพลาดแล้วว่ะ เออ ขอโทษจริงๆเออกูใจยังอ่อนแออยู่ใจยัง สู้ไม่ไหวใจยังไม่แข็งพอ ครั้งหน้าขอลุยใหม่คุยกับตัวเองให้เคลียร์ก่อนครับมันเหมือนคนสองคนทะเลาะกันแล้วไม่เคลียร์กันสักทีนึงพอไม่เคลียร์ปุ๊บปัญหามันจะคาราคาซังครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยครับให้อภัยตัวเองเข้าใจตัวเองและเคลียร์กับตัวเองให้จบก่อน นะครับแต่ผมบอกก่อนนะว่าให้อภัยตัวเองไม่ได้แปลว่าปล่อยปละละเลยนะ อย่างผมเองเวลากลับไปใช้หนังโป๊อ่ะผมต้องมีบทลงโทษให้ตัวเองบทลงโทษคืออะไรครับหนึ่งในบทลงโทษที่แรงมากสำหรับผมคือการมาทำ day หนึ่งใหม่ เก็ตไหมการมาทำ day หนึ่งใหม่คือบทลงโทษที่แรงมากสำหรับผมอีกหนึ่งบทลงโทษคือ ผมจะต้องออกกำลังกายให้หนักขึ้นในวันถัดไป นะครับและและนะครับและ ผมจะต้อง นั่งคุยกับตัวเองในกระจกแบบคุยแบบเหมือนเผชิญหน้ากับตัวเองจริงๆเลยว่า มึงทำอะไรลงไป จริงผมจะใช้คำนี้ทุกครั้งเลยมึงทำอะไรลงไป แล้วทำไมถึงทำแบบนั้นเกิดอะไรขึ้น คุยเหมือนสอบปากคำตัวเองเลยครับ เออซึ่งซึ่งมันก็จะเป็นคนละโหมดกันนะการให้อภัยตัวเองก็คือทำให้เสร็จไปก่อนให้อภัยเสร็จปุ๊บมานั่งเคลียร์กันต่อเลย เออมานั่งเคลียร์กันต่อเลยว่าเมื่อกี้มึงทำอะไรลงไป เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงทำอย่างนั้น นั่งคุยกับตัวเองมันทำให้เกิดอะไรรู้ไหมครับมันเกิดความรู้สึกว่าเราได้จัดการภายในเพราะอะไรครับเพราะการกลับไปใช้หนังโป๊ไม่ใช่ปัญหาภายนอกครับมันเป็นปัญหาภายในเป็นปัญหาเรื่องจิตใจ ไม่ได้บอกว่าใจคุณมีปัญหานะไม่ใช่นะแต่คือมันมีความอ่อนแอภายในจิตใจเพราะฉะนั้นการนั่งคุยกับตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไปดูหนังโป๊วันนี้เครียดเหรอ วันนี้งานเยอะเหรออะไรคือจุด trigger อ๋อมึงเข้า ไอ จี ใช่ไหมเลย trigger อ๋อมึงเข้า TikTok ใช่ไหมเลยเลย trigger งั้นงั้นปิด ไอ จี ได้ไหมงั้นลบแอป ไอ จี ทิ้งได้ไหมงั้นไม่เข้า ไอ จี ได้ไหมงั้นลบ Account TikTok นั้นทิ้งได้ไหมคือนั่งคุยกับตัวเองให้เคลียร์เลยว่า trigger คืออะไรเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราถึงไปใช้หนังโป๊ นะครับครั้งแรกมันอาจจะดูแปลกๆหน่อยแต่คุณเชื่อไหมถ้าเกิดว่าคุณคุยกับตัวเองบ่อยๆขึ้นอ่ะการรับมือกับอารมณ์ทางเพศหรือว่าความรู้สึกทางเพศมันง่ายขึ้นมาก นะครับมันง่ายขึ้นมากและถ้าคุณสังเกตตัวเองถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้นะ แล้วครั้งถัดไปที่คุณกลับไปใช้หนังโป๊อ่ะ สิ่งที่คุณจะสังเกตตัวเองได้คืออะไรรู้ไหม คุณจะใช้ระยะเวลาอยู่กับมันน้อยลง อย่างผมเองอ่ะ ครั้งล่าสุดที่ใช้หนังโป๊อ่ะก็คือใช้เวลาแค่ประมาณไม่เกินสิบนาที สิบนาทีจริงๆจากปกติ สามสี่ ชั่วโมง เหลือแค่สิบนาทีอันนี้ไม่ได้มาอวดแค่จะบอกว่าเฮ้ยพอเราจัดการตัวเองได้จริงอ่ะ มันจะเกิดความชั่งใจหลายอย่างก่อนจะเริ่มดูหนังโป๊แล้วมันก็จะเกิดความรู้สึกว่าแบบไม่ได้อยากดูขนาดนั้นแต่ในเมื่ออารมณ์มันพามาแล้วมันก็ทำให้มันเสร็จๆแค่ทำให้มันเสร็จๆมันจะเกิดอารมณ์นี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มเกิดอารมณ์เนี้ย ก็อย่าเพิ่งประมาท <laughs> กำลังจะบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดอารมณ์ที่แบบเออก็แค่ทำให้มันเสร็จๆอ่ะ นั่นนั่นแปลว่าเริ่มมาถูกทางแล้วแต่ก็อย่าเพิ่งประมาทเพราะอะไรรู้ไหมเพราะทันทีที่ผมประมาทว่าเฮ้ยกูเริ่มคุมตัวเองได้แล้วนะครับครั้งนี้ใช้เวลาแค่ห้านาทีสิบนาทีเองแม่งครั้งถัดไปผมใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เราทำได้ดีขึ้นแค่ไหนก็ห้ามประมาทนะครับห้ามประมาทจิตใต้สำนึกมันน่ากลัวกว่าที่เราคิดนะครับโอเคอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอีกเรื่องนึงครับที่สามารถทำได้ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเนี่ยจัดการตัวเองได้ดีขึ้นแล้วนะครับเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะดูแลจัดการกับอารมณ์ทางเพศตัวเองได้ดีขึ้นในระดับหนึ่งแล้วสิ่งถัดมาที่คุณสามารถทำได้ก็คือการหยุดนิ่งครับสมมุติว่าครั้งหน้าที่คุณอยากจะเลิกดูหนังเริ่มดูหนังโป๊เนี่ย คุณแค่หยุด นิ่งครับ แล้วก็ ลองสังเกตตัวเองดีว่า เกิดอะไรขึ้น อ่าเป็นการตั้งคำถามของตัวเองก่อนที่จะเกิดเรื่อง เก็ตไหมก็คือปกติก็คือเราจะตั้งคำถามหลังจากที่เราดูหนังโป๊เสร็จแล้วแล้วก็อะไรเสร็จแล้วใช่ไหมแต่อันเนี้ยก่อนจะดูหนังโป๊รู้แล้วแหละว่าเดี๋ยวกำลังจะดูแล้วไม่ไหวแล้ว แต่โอเคในเมื่อมันไม่ไหวแล้วอ่ะก่อนจะดูคุยกับตัวเองสักนิดนึงเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมถึงอยากจะดู ถ้าสมมุติว่าคุยในช็อตเนี้ยจนเคลียร์แล้วอ่ะแล้วยังจะดูต่อก็ดูไม่เป็นไรก็ให้อภัยตัวเองแล้วก็กลับ process เดิม แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยคุยกับตัวเองแล้วรู้สึกว่าโอเคมันจัดการได้เราไปทำอย่างอื่นดีกว่าก็ดีเหมือนกันไม่ผิดทั้งคู่นะ ถือว่ามันเป็น progress หรือว่าการเติบโตที่ที่ค่อนข้างดี นะครับก็คือคุยกับตัวเองก่อนจะดูหนังโป๊ถ้าคุยแล้วผลลัพธ์มันจะออกหัวออกก้อยไม่เป็นไรเราแค่ยอมรับและรับผิดชอบ นะครับเนี่ยคือคุณเริ่มมี progress เริ่มดีขึ้นแล้วสิ่งสำคัญก็คือยอมรับให้ได้ก่อนว่าใจเรายังอ่อนแอนะเราไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้นเพราะสิ่งนี้มันอยู่กับเรามาเป็นสิบ สิบปีแล้วเนาะมันมีพลังมากกว่าที่เราคิดเพราะอะไรคะหนังโป๊มันเป็นเรื่องของ คืออะไรเรื่องเรื่องเพศอ่ะมันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณขั้นลึกของสิ่งมีชีวิตแทบทุกอย่างบนโลกใบนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อในเมื่อมันอยู่กับเรามาเป็นสิบปีแถมมันยังเป็นสัญชาตญาณขั้นลึกอ่ะมันยากอยู่แล้วครับที่เราจะเลิกมันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเอาเรื่องประมาณนี้มาคุยกันนะครับก็เป็น day ยี่สิบเอ็ดเนาะแล้วผมก็รู้สึกว่าทุกๆเจ็ดวัน สำหรับผมเลยนะ day ห้า day เจ็ด day สิบ day สิบสาม day สิบเจ็ด day สิบเก้า day ยี่สิบเอ็ดเป็น day ที่โหหัวเรื่องหัวต่อนะครับพวก day พวกนี้เลขคี่พวกนี้น่ากลัวนะครับก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับเผื่อวันนี้ใครถึง day ยี่สิบเอ็ดแล้วเหมือนกันแล้วก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เผื่อจะมีประโยชน์นะครับสิ่งสำคัญคือยอมรับตัวเองนะครับยอมรับตัวเองยอมรับทุกอย่างที่เราเป็นให้ได้เราเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ครับถ้าเราไม่ยอมรับทุกอย่างที่เราเป็นถ้าเรายังไม่ยอมรับว่าตัวเองถังแตกอะเราจะไม่มีทางรวยขึ้นถ้าเรายังไม่ยอมรับว่าตัวเองโง่เราจะไม่มีทางฉลาดขึ้นถ้าเรายังไม่ยอมรับว่าตัวเองอ้วนเราจะไม่มีทางผอมลงถ้าเรายังไม่ยอมรับว่าใจเราอ่อนแอก็ใจเราจะไม่มีทางเข้มแข็งขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดสำคัญคือการยอมรับนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มอ่อนแอก็แค่ยอมรับว่าเราอ่อนแอ เมื่อเมื่อเมื่อคุณยอมรับว่าตัวเองอ่อนแอวินาทีที่ยอมรับนั่นแหละคุณเข้มแข็งขึ้นแล้ว นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเอาเรื่องเอาเรื่องราวประมาณนี้มาเล่าให้ฟังนะครับก็ เขาเรียกอะไรจะเรียกว่าตึงไหมก็ไม่ตึงนะก็มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็แชร์สิ่งที่ผมได้ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ฟังมานะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครนะครับที่รู้สึกว่าหนังโป๊มีปัญหาหนังโป๊มันเริ่มส่งผลเสียต่อชีวิตนะครับคุณอยากจะหยุดพักหนังโป๊สักสามวันเจ็ดวันสิบห้าวัน หรือว่าหนึ่งเดือนหรือสี่สิบห้าวันนะครับกดติดตามผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมและเพื่อนๆในช่องนี้เดี๋ยวลุยไปพร้อมกันนะครับหรือถ้าคุณอาจจะอยากจะเลิกติดหนังโป๊ตลอดชีวิตเหมือนกับผมแล้วก็หลายๆคนที่อยู่ในช่องนี้นะครับก็กดติดตามมาได้เลยเดี๋ยวเราลุยไปพร้อมกันนะครับเป้าหมายของเราคือทำให้ได้หกสิบหกวันต่อเนื่องหยุดดูให้ได้หกสิบหกวันต่อเนื่องระหว่างหกสิบหกวันเนี่ยเราก็พัฒนาตัวเองไปพร้อมกัน นะครับพัฒนาตัวเองไปพร้อมกับคนในช่องนะครับกว่าจะถึงวันที่หกสิบหกเราก็เป็นคนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้คอนเทนต์แบบนี้หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการเลิกติดหนังโป๊ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ผมไม่ได้ตังค์นะแต่ว่าผมได้กำลังใจมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ YouTube มันจะได้ส่งคลิปนี้นะครับไปให้กับคนอื่นที่เขาอาจจะต้องการคลิปนี้ตอนนี้อยู่ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ